สำบายดีพี่น้อง ทีมงานลูกๆทางนี้ลงนั่งแล้ว
วันพ่อวันแม่กับลูก วันพ่อวันแม่กับเมียพระยาโทษ ลดโทษ จากสิบปีก็เหลือห้าปี ห้าปีก็เหลือสองปี ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตกับว่ามี วันแม่ก็ลดโทษ แต่บักกันแต่แต่บักบักเนี่ยก็เปลี่ยน
<laughs>
ไปเรื่อยๆเนี่ย
นี่ละขนขน
เดี๋ยวมันบัง
ไปเลยไปเลย
เลขที่ออกศูนย์แปด มีเงินบ่น่ะ คือยังในหนังบ่ เขาตัดผมทำเล็บใจหลักกับแต่งงานกับผีแหมหนังใหม่แหม
นั่งนี่เขา เขาหานั่นนั่นแสดงได้หรอ
ซองแดงแต่งผี
เนี่ยก็ ทำทำก็เลยบอก ต้องหานางเอกอายุสิบแปด เฮ้ยทำกับทางแต่ตอนนั้นสอบ แต่ที่ว่างแล้ว
อาดนักร้องประจำ ประจำช่องพ่อยุทธเมตติ้งพี่น้องคน
มีแต่คนโง่เขาไม่รู้ มันก็ต้องเรียนรู้ที่อาจารย์แม่เรียนสังคมเคยเรียนไหม
โอ้ยเรียนรู้เรื่องคุกมันไม่เป็นไรก็
สังคมศึกษาน่ะมึงเคยเรียนไหม
ภาษาภาษาอย่างเดียว
มึงเรียนหมอมาทำไม
เขาคุกเลยนะเป็นหมอน่ะ
แล้วมึงทำไมรู้ล่ะ
ก็งงอยู่กูอยู่ทำมานานแล้ว
คนเขาก็สิบ่เรียนรู้ได้บ่ มันมีหอดสงกรานต์โอ้ ไปถามบักสองว่าว่ามันเขาจะวิ่งตะคุกกวนบาทเดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจตรวจเงาเลยก็ไปไปตะคุกไปตะคุก ดูดมากตำรวจ ดูดมากแล้วตำรวจจับเจ้าเขาจะคุก ย้ายกูว่ากูไปเพิ่งมันแล้วมัน มันเขาโอ้ยมันไม่ได้เจ็บเป็นครับ แม่กูถ้าแม่กูว่าตายก่อนกูอยากรู้ หลอกตัดหลอก แม่กูตายก่อน หนึ่งสองสาม
ไอ้ยายหยุดไอ้หยุดเตียดไล่แล้วน่ะ เตียดไล่
คอยดูแต่เตาเลย
เตียดไล่แล้วน่ะเออ มีเลี้ยงกับมันก็ตีมันโลด
จะหนีเดียดที่นี้เลยอยู่
เตรียมลงลังติละ
ว่าล้างซื้อแม่
<laughs> ลงลังกลางเต็นท์ สู่เวลาเอ้ยเฮามาหาเงิน อาชีพไผอาชีพมันแดดปานใดก็ต้องสู้พี่น้อง เฮียบ่ออกบ่ได้เงินดอกพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพี่น้อง เหลือแต่ไฟกับคานหน้า เจ้าของผลงานเพลง ตัวแฟนว่าจังใด <laughs> อ้าวเพิ่นให้มาล่ำจังได๋คือสิมาก้นดินบาดที่นี่ เพิ่นให้มาล่ำเด้ มาก้นหาหยังบัดนี้
คนแล้วค่อยอยู่ล่ำเลยท่านเขาเจ้าว่า
มันบ่มีหยังในหันดอก หาทองบ่
เขาเจ้าว่าคนแล้วยังค่อยให้ล่ำมาสั่น
เออ
ต้องเลยคนตัว
ก้นหาทองหรือหาเงินบุเว้ยพ่อพญาพี่น้อง
คนหาเงินคนหาเงิน หันบ่คนนี่บ่ได้เงิน
<laughs> ทั้งได้เงินทั้งได้ทองละไป
แม่นพอได้อ๋อนั่น
เออ
ยิงปืนนัดเดียวได้แปดตัว
ว้ายลองเบิ่งเสร็จแล้ว ไปไง ยายหยุด ตูดมาพี่
ไม่ใช่
เพี่ย
อืมจะได้หนีลุกหนีมาแล้วเนาะ จับกับมันดูเต้าดูอะไรคนติดนั่นแล้ว ต้องหลับต้องนอนกันเลยวันเนี้ย ยังกันนักกันนาเด้อเหรอ
เว้ากับพี่น้องเนี่ยนี่
หืม
เว้ากับพี่น้องเนี่ยนี่
มันอีหยังกันนักกันนาแต่พี่น้องเอาสามเที่ยสี่เที่ยแล้วมื้อนี้เอา หนีมาอยู่เนี่ยหนีมาอยู่เนี่ย
เจ้ามีเรื่องกับไผล่ะไงเจ้าสิมีเรื่องกับไผก็
แดด รับแดด
พ่อยุทธสิมีเรื่องแล้ว
ครับด้วย
เออ
ครับ
ผู้หนึ่งก็อยู่เทิงรถ
นั่งฟังอยู่นี่ว่ามันจมทะเลาะกับไผเด้อทะเลาะกับแดดพะนะ
เออ <laughs> แดดไล่เอาไล่เอาพะนะ
อืม
สิฆ่าแดดแล้วว่าซั่น
ต้องถามต้นผมกับว่าผมกับว่านั่นได้ต้องต้องต้องถามมันทีมทีมมัน
ผู้หนึ่งก็บ่มีหม้องอยู่อยู่เทิงรถพี่น้อง
โอ้อยู่จังซี่แล้วนี่
ใครอยู่เพิ่นมีพัดลมส่วนตัว
อ๋อพอได้ใช้อยู่เด้
เออ เปิดวืนๆอยู่พุ่น
แต่ว่ามันได้บ่ได้
ข่อยชาร์จไฟเข้าข่อยใช้ได้ปกติแหมท่านแหม
โดน
โดนนี่
ปานใด
นี่ข่อยบ่ได้เปิดไฟได้นี่เปิดแต่แบตโดนแล้วนี่ได้สองชั่วโมง
ปันของพ่อใหญ่ยุทธคือขี้ร้ายแท้
จักแล้วปีกว่าแล้วแหม
นั่นแหล้ว
เนี่ย
ถือกันเก่าเขาบ่หรือว่าจั่งใด
ข่อยบ่ได้ใช้เด้นี่มันคือบ่เป็นหยังซะเด้แต่กี้เป็นอยู่แต่พอไปซื้อสายตัวนี้มาน่ะมันเก็บไฟเขาเลย
คือบ่ซื้อมาให้นำแหน่
ข่อยข่อยก็ลืมไปมื้อนั้นน่ะครับว่านั่นก็ได้ซื้อเส้นละร้อยแปดสิบบาท
อืม
เนี่ยตัวเนี่ย
ตัวเสียบก้นมัน ดากมัน
เออไปละ
ชาร์จตัวชาร์จ ตัวชาร์จแบต
เนี่ยตัวนี้แหละอยู่ไสก็มีดอกเนี่ยไปซื้อร้อยแปดสิบบาทจบเลย
เจ้าซื้ออยู่ไส
ชาร์จไว้พอจะไฟเขียวขึ้นข้อยก็เปิดเห็นบ่ข้อยเปิดแต่โดนแล้วเนี่ยนี่เกือบสองชั่วโมงแล้วนะ
อยู่ร้านมันนั่นติ เจ้าซื้ออยู่ร้านมันแม่นบ่
แม่นซื้ออยู่อันนั่นล่ะอยู่ไสก็มีดอกเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิลองเข้าร้านไอ้นั่นเบิ่งมื้ออื่นได้ใช้มื้ออื่นนี่ล่ะ
ใช้มือในพัดลมอยู่เรือนพู้น
แน่
มันใช้บ่ได้ก็บ่เอามาเด้อ
กลับไปเอา
<laughs>
พอได้นอนอยู่พอได้อาศัยอยู่
ได้แล้วคันมันได้โดนชั่วโมงสองชั่วโมงก็ดีอยู่เดะก็โดนเติบอยู่เดะ
เอ้า มันหมดเขาก็ชาร์จไหมเขาก็ติดไฟเสียบเข้ามาอีก
อืม
ดินเหนียวไหม
เอาพี่น้อง
มันเป็นการประหยัดไหมเพราะว่าตัวนี้มันบ่กินไฟบ่เปลืองไฟ
กินน้ำ
<laughs> กินน้ำ
โอ้ย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เอาเฝ้าไปใส่บาตรนี่สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง